สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ พบกับเล็กนะคะ ในเมนูของผัดวุ้นเส้นฟองเต้าหู้นะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยุ่งยากนะคะ รวมถึงค่อนข้างมีส่วนผสมหลากหลายทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ เล็กจะมีฟองเต้าหู้นะคะ แต่กว่าจะมีหน้าตาแบบนี้เนี่ย ฟองเต้าหู้ที่เล็กซื้อมาเป็นฟองเต้าหู้แบบแห้งแบบนี้นะคะ จะต้องนำไปแช่น้ำจนนิ่มนะคะ จากนั้นก็นำมาหั่นท่อนประมาณ สอง นิ้วค่ะ ตามมาด้วยวุ้นเส้นแช่น้ำนะคะ ต้นหอมและขึ้นช่ายค่ะ เห็ดหูหนูดำ เห็ดหอมแห้งแช่น้ำนะคะ ดอกไม้จีนค่ะ อันนี้ก็แช่น้ำจนนิ่มนะคะ จากนั้นก็นำไปผูกให้เป็นปมแบบนี้ค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ กุ้งแห้ง กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ปอกเปลือกออกด้วย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น และน้ำตาลทรายค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ สำหรับวุ้นเส้นเนี่ย เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็จะยังค่อนข้างยาวอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเล็กจะต้องนำมาหั่นท่อนด้วยนะคะ หั่นออกครึ่งหนึ่งนะคะ โอเค แค่นี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยเห็ดหอมนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เห็ดหอมแห้งก็ได้นะคะ หรือว่าเห็ดหอมสดก็ได้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าหาวัตถุดิบบางอย่างไม่ได้ เสร็จแล้วเล็กก็จะซอยเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ หั่นก้านทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดการกับเห็ดหูหนูนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเห็ดหูหนูดำนะคะ ซึ่งเห็ดหูหนูเนี่ยมีสองอย่างนะคะ คือแบบดำและแบบขาวนะคะ เวลาซื้อมาเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้อง หั่นออกมาแบบนี้นะคะ จากตัวคั่วเขาก็จะได้ออกมาเป็นเห็ดหูหนูแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปผัดได้ทั้งชิ้นแบบนี้ หรือว่าจะหั่นให้ชิ้นเล็กลง แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เตรียมไว้นะคะ ดอกไหนที่เล็กหน่อยนะคะ เราก็ไม่ต้องนำมาหั่นครึ่งนะคะ อ่า เราก็จะเหลือแต่ส่วนที่เป็นขั้วแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่ใช้ สำหรับเมนูนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นเมนูสุขภาพนะคะ โดยที่ส่วนผสมหลากหลายอย่างเนี่ยก็ช่วยบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ หรือถ้าคุณผู้ชมต้องการให้เป็นเมนูของอาหารเจนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนในส่วนของซอสนะคะ แล้วก็ตัวต้นหอมเนี่ยก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็สามารถรับประทานในช่วงหน้าอาหารเจได้เช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับกระเทียมนะคะ ก็นำมาสับค่ะ สำหรับกระเทียมนะคะก็เป็นของต้องห้ามนะคะสำหรับอาหารเจนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าเกิดจะทานเป็นอาหารเจ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้กระเทียมแล้วนะคะ พักไว้เช่นกันค่ะ และตอนนี้อย่างสุดท้ายที่เราจะเตรียมนะคะ ก็คือต้นหอมและขึ้นช่ายนั่นเองนะคะ หั่นส่วนรากทิ้งนะคะ จากนั้นก็หั่นท่อนนะคะ ใช้ความยาวประมาณสองนิ้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ได้ส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวนำไปผัดกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการผัดแล้วนะคะ ตั้งกระทะไว้ให้ร้อนนะคะ เติมน้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ผัดกระเทียมให้พอหอมนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลืองนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนค่ะ ในการผัดเราจะต้องใช้ไฟแรงด้วยนะคะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะเราจะเติมกุ้งแห้งลงไปค่ะ ตามด้วยดอกไม้จีนนะคะ เห็ดหอมและเห็ดหูหนูดำค่ะ ผัดให้ส่วนผสมนะคะ เริ่มเข้ากัน ในเมนูนี้นะคะ คุณผู้ชมจะรับประทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ หรือว่าจะรับประทานเปล่าๆเลยก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่ากำลังลดน้ำหนักอยู่เนี่ยก็ไม่ต้องรับประทานแป้งมากนะคะ รับประทานสำหรับเมนูนี้นะคะ วุ้นเส้นนี่ก็ช่วยให้อิ่มท้องได้เหมือนกันค่ะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ และจะเติมวุ้นเส้นค่ะ และฟองเต้าหู้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทยค่ะ น้ำตาลทราย ตอนนี้ก็ผัดให้ส่วนผสมนะคะ เข้ากันดีซะก่อนค่ะ วุ้นเส้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มสุกนะคะ เมนูนี้ผู้สูงอายุค่อนข้างชอบนะคะ ด้วยส่วนผสมที่ค่อนข้างที่จะรับประทานได้ง่ายนะคะ รวมถึงตัววุ้นเส้นเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มทีเดียวนะคะ และสำหรับอัตราส่วนนะคะ ไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot t v นะคะ จะมีการบอกอัตราส่วนทุกอย่างโดยละเอียดเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำตามได้และหน้าตาออกมาแบบนี้เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เราจะผัดนะคะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะ ฟองเต้าหู้เนี่ยเขาก็เริ่มนิ่มดีแล้วด้วย เราจะเติมในส่วนของผักนะคะ ต้นหอมและขึ้นช่ายค่ะ ผัดต่ออีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าผักเนี่ยสุกได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ และตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ในการเสิร์ฟวุ้นเส้นนะคะ คุณผู้ชมใช้ที่คีบอาหารแบบนี้นะคะ จะทำให้ตักได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะตักเครื่องต่างๆนะคะโรยหน้า เป็นเมนูที่ทำไม่ยากจริงนะคะ ค่อนข้างง่ายนะคะ ยกเว้นว่าส่วนผสมเนี่ยอาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างหลากหลายนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือผัดวุ้นเส้นฟองเต้าหู้ของเรานะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องชื่นชอบแน่นอนค่ะสำหรับเมนูนี้ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ